คือผมจะอธิบายว่า มันมีคนน่ะให้ผมน่ะช่วยเหลือเยอะ แต่ผมบอกก่อนนะ ผมกับพี่ไพศาลเนี่ย เราจะช่วยเหลือเคสที่เดือดร้อนจริงๆ ไม่ใช่ว่ามายิ้มผมกับพี่เนี่ย
เป็นเครื่องมือ
เป็นเครื่องมือ และพี่ไพศาลเนี่ยผมบอกก่อนเขาไม่ได้หิวแสง
อืม
ข้าวก็ไม่ค่อยหิว
ไม่กินมื้อเดียว
กินง่ายนิดเดียวกินวันละมื้อ
อืม
กินวันละมื้อจริงๆค่ะเพื่อนๆหวงนี่เมียสุดที่รักนี่
บวชก็ไม่บวช เพราะยังหวงเมียอยู่
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
รักเมียมาก รักพี่จิ๊บมากผู้ชายคนนี้ไม่เจ้าชู้รักเมียมาก
ไม่ลูกด้วยฝาแฝด
คือ
ฝาแฝด
ทีเนี้ย
แฝดชายด้วยนะ
คือจะถามว่าผม กับ พี่เกิดผลนะผมให้ความเคารพพี่เกิดผล
น่ารักมาก
ไอ้น้องโนบิ
น่ารัก
ก็ช่วยเหลือ พี่เกิดผลก็ช่วยเหลือ
ใช่ใช่
แต่เข้าใจไหมว่า <coughs> บางเคส ก็จะเห็นพี่ทนายไพศาลบ่อยขึ้น
อืม
เพราะพี่เกิดผลงานแกก็เยอะ เพราะว่าอย่างไอ้เคส
อืม
ที่ผมไปสุราษฎร์ผมก็โทรบอกแกก่อนนะ
สุราษฎร์ อืม
พอดีคุณน่ะเป็นเบอร์2หรอกนะบอกก่อน
ใช่เมียน้อย
ก็ บอกพี่แกไม่สะดวกก็โทรถามพี่ไพศาลว่าพี่
ค่ะ
ไปช่วยเหลือผมได้ไหมเคสเนี้ย แกยินดีครับส่วนโนบิมันอยู่ไกล
แอะด้วย
โนบิมันอยู่ไกลใช่ไหมพี่
ค่ะ
อยู่ไกลน้องอยู่ไกล
เดี๋ยวผมจะได้เข้า
อยู่อีสานไม่ใช่ว่าเฮ้ยช่วงนี้ไม่เห็นโนบิไม่เห็นพี่เกิดผล เราให้ความเคารพทุกคนแหละนะและผมย้ำผมเป็นคนที่ เรียกเขาเรียกว่าขอร้องให้พี่แกมาช่วยผม
ใช่
เพราะผมไม่ได้เก่งกฎหมายผมเก่งแต่ปาก เก่งแน่แต่กฎหมายผมไม่รู้ผมก็จะ
อุ้ย
เรียกพี่ไพศาลเนี่ยทนายไพศาลเนี่ยมาช่วยเหลือ
ค่ะ
แต่พี่ไพศาลทุกเคสน่ะ
อืม
แกก็จะต้อง ดูก่อนต้นตอว่ามันเป็นไง
ให้ความยุติธรรมทุกฝ่ายก่อน
นะ
ไม่ฟังความข้างเดียวนะ
แกใช้หูสองข้างแกจะไม่ใช่หูข้างเดียวในการฟัง
ไอ อันนี้บอก ทุกคนนะใครที่มาร้องหมอปลาเนี่ย
ค่ะ
รับฟังนะแต่ข้อที่จริงจะเป็นไงเนี่ยขอตรวจขอสอบก่อนนะครับไม่ใช่อย่าใช้พวกเราเป็นเครื่องมือนะ
ค่ะ
ครับทนายมาเนี่ยทนายก็เหนื่อยนะแต่เพราะด้วยหมอปลาเขาช่วยคนแล้วผมก็ช่วยคนแล้วอันนี้ทนายพูดนิดนึงนะใคร ทุกท่านเนี่ยผมเข้าใจหมดแหละมีรักใครชอบใครเกลียดใคร การที่ผมมาทำงานร่วมกันกับหมอปลาเราใช้คำว่าทำงานนะกับคุณน้ำฟ้านะครับ บอกงี้นะคุณมาดูบ้านเขาก่อนเขาช่วยคนจริงๆเงินเขาเองนะครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไป
ไม่เป็นไร <laughs> ซึ้งเลยใช่ไหม
แต่นี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมบอกคุณว่า ไอ้คำว่าทนายหิวแสงอยากดังนะอย่าใช้กับผมนะผมพูดแค่นี้ผมมาช่วยคนบางเคสผมปฏิเสธผมก็ไม่มา คือผมพูดแค่ว่าแล้วกับผมเนี่ย ขอให้เดือดร้อนจริงๆเรายินดีช่วยนะครับ
เพราะถ้าจ้างนี่แพงมากคดีเป็นล้าน
นี่ผมพูดจริงๆว่าผมไม่มารับจ้างเงิน
ฟรีนะคะฟรี
พวกนี้นะ ถ้าเดือดร้อนจริงมาเถอะแต่ทนายเนี่ยฟรีไม่ได้เลยมารยาทเดี๋ยวเอาไปโจมตีว่าทนายว่าความฟรี
อ่า
ไม่ได้มารยาทแต่มีครับค่ารถค่าใช้จ่ายค่าเสมียนค่าที่พักค่าโรงแรมนะฮะแต่คือจะตกลงให้ผมเท่าไหร่เนี่ยแล้วแต่คุณแต่เงินที่คุณจะให้ผมทั้งหมดผมขอให้เอาไปทำบุญหรือช่วยคนต่อการทำบุญไม่ได้หมาย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมไม่เอาเขียนด้วย
ถึงไปวัดไปอะไรนะ
ทำไมไม่เอาเขียนด้วย
คุณเอาไปช่วยใครต่อเนี่ยทำให้มัน ต่อเนื่องกันไปอ่ะให้โลกมันดีขึ้นแค่นั้นแหละ
ผมคุยกับเมียแกปกติแกว่าฟาร์มแกจะได้ข้าวเหนียว
ถอยมาถอยมา
ได้
ข้าวสาร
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 หนึ่งกระสอบ
ได้ปูได้กุ้ง
ได้ปูได้ปูได้ปู
ไม่ใช่
ได้ปูได้กุ้งนี่คือทนายปูทนายกุ้งนะ
เดี๋ยวมันกล้องมันดันเข้ามา ไม่ใช่มันต้อง
กว่าจะเจอ
คือ
มาติดไป
กันได้นะ
ผมเห็นแล้วอ่ะมันถูกชะตา
เลย เอาไปลงเพจตัวเองไม่ติดให้เลยอ่ะ
มันถูกชะตาแล้วผมบอกแล้วบางเรื่องอ่ะผมต้องเอาคนที่เป็นกฎหมายแต่ถ้าผมไปทางอีสานก็
เนี่ย ไม่ติด
โนบิอยู่แล้วเพราะพี่แก
อืม ไม่ไป
สุขภาพไม่ค่อยดี
อืม
แกแย่แกบอกว่า อีก 100 ปีแกตายแกบอกว่าอีก100
เดินทางบ่อย
ปีแกตายนะ
ค่ะตอนนี้ที่40ต้น
อีก100 ปีแกตายแกบอกผม
อืม
ๆใคร
ไม่ใช่ 10 ปีนะ100
อืม
ปีนะพี่
อีก 100 ปี
10 ปีครับสาธุ
<laughs> นี่นะฮะคือเป็นที่มาว่าทำไมเห็นทนายไพศาลผมบอกก่อนแกไม่ได้หิวแสงเลย
ไม่ใช่นะคะ
และผมก็ขอร้องแกจริงๆผมขอร้องแกนะ
ตัวนั้นไม่มี
จะปรึกษากันตลอด
ตัวไม้ไม่มีอ่ะ
ผมขอร้องแกให้มาช่วยผมเถอะเพราะว่าผมเหนื่อย อะไรที่ เกี่ยวกับกฎหมายผมก็พี่ผมไม่ไหวว่ะ
ค่ะ
และทั้งหลายใครก็ตามนะผมพูดตรงนี้ถ้าไปพูดว่า หมอปลาน้องฟ้าเป็นลูกพี่ผม นะครับ
ไม่ใช่
มีปัญหาค่ะ
ผมบอกพวกคุณนะ
เราเป็นพี่น้องกัน
เรานับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้องเจตนาเรามาทำช่วยสังคมโอเค
ว่าไงสาร เฮ้ยมาไหม
มาช่วยคนไง
เรื่อง
ขอโทษไม่สุภาพคืออย่างนี้ทนายไพศาลตัวจริงเป็นคนพูดเก่งตลกขี้เล่นนะครับไม่ได้พูดช้าหรือพูดให้ง่วงหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
น่ารักมาก
เพียงแต่ว่า โดยมารยาททนายความเนี่ยการแสดงออกไปนะฮะผมก็ต้องมีการวางตัวนะครับเพื่อให้มันสมกับเกียรติของวิชาชีพอันนี้บอกแค่นี้
ใช้ Wi-Fi ใช้ Wi-Fi เดี๋ยว Wi-Fi ที่นี่มี
แต่ใครที่มาหาผมจริงๆอ่ะผมสนุกเป็นคนขี้เล่นนะฮะ
ไม่แต่บอกก่อนว่าแกเป็นคนเสียงดังนะ
น่ารักมาก
แกก็จะด่าเราด้วยแหละประเด็นน่ะ
หลอกด่า
ด่าเรื่องความจริงทั้งนั้นแหละ
คือถ้ามาโกหกผมจัดการเลยนะคุณอย่ามาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จกับผมนะ
ใช่ค่ะ
ผมบอกไว้ก่อน
เพราะตอนนี้หลายเคสใช่ไหม
ชัดเจน
อ
มาปรึกษาแล้วก็เอาโกหกเรา
ย่าใช้ผมเป็นเครื่องมือนะครับผมบอกคุณผมกับหมอปลากับน้องฟ้าอย่าใช้นะเพราะคุณมานอกจากคุณจะไม่ได้อะไรกลับไปเนี่ย
จะโดนด่าด้วย
ผมอาจจะต้องสอนศีลธรรมให้คุณฟังว่าทำแบบเนี้ยรู้อยู่แก่ใจควรทำไหมนึกถึงบาปบุญคุณโทษไว้ด้วย
แล้วบางคนที่คิดว่า ผมกับพี่ไพศาลเนี่ยพอออกทีวีเสร็จแล้วไม่ช่วยเหลือเคสต่อ
เฮ้ยช่วยจริง
ไม่มีสันดานนั้นค่ะ
ไม่มีสันดานนะ
ช่วยจริง
สันดานกมลสันดานเราไม่มีแบบนั้นนะคะเอาให้ถึงที่สุด
ไม่มีนะ ที่มันมีคนทาง นู้นน่ะทางลำปางอ่ะที่มีคลิปออกมาโอ้ยพอออกทีวีเสร็จมันก็ทิ้งเราก็ต้องเสียค่าทนายเป็นล้านๆไม่มีนะครับไม่มีนะฝากด้วยมึงไม่รู้จักกูอย่ารู้ดีฝากกูนะ
อย่ารู้แค่เปลือกนะคะ
ฝากเคสลำปางนะผมพูดตรงนี้เลย ที่ทางเราไม่ไปเนี่ยตอนนี้เราต้องให้เกียรติเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาทำงานแล้วใครอย่าไปพูดว่าหมอปลาไปจะต้องโวยวายน้องฟ้าไปจะต้องพูดเจ้าหน้าที่อ่ะในเมื่อเขาทำงานเต็มความสามารถแล้วอ่ะเราก็ไม่ยุ่งเราให้เกียรติเจ้าหน้าที่แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ท่านไหนเนี่ยไม่ช่วยประชาชนละเลยหรือไม่ให้ความเป็นธรรมประชาชนอ่ะแล้วเขาร้องทุกข์มาที่เราอ่ะเราต้องไปเพราะถ้าเราเป็นแสงแสงหนึ่งอ่ะที่จะทำให้คดีนั้นอ่ะคลายปลดเปลื้องทุกข์ให้เขาได้เราไป
เราก็ไม่ไปยุ่ง
ค่ะ
ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านเข้าใจว่าทางทนายไพศาลแล้วก็ทางทีมงานหมอปลานะครับน้องฟ้าเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้หาเรื่องใคร
ไม่ได้หาเรื่องใคร เจ้าหน้าที่ท่านไหนนะครับที่ช่วยประชาชนด้วยความยุติธรรมด้วยใจเมตตา
ค่ะ
เราไหว้เลยฮะ แต่ตอนนี้เคสลำปางอ่ะทนายพูดแล้วทนายไม่ไปแล้วนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่
เพราะเราจะไม่ก้าวล่วงเนาะไม่ก้าวล่วงฝั่งนู้น
ได้ทำงานเต็มความสามารถแล้วต้องกราบขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยขอบคุณนะครับที่ให้ความเป็นธรรมกับประชาชนนะฮะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนที่นั่นที่ไม่เข้าใจอ่ะ ให้เข้าใจถึงจุดประสงค์เราด้วยเราไปเพื่อทำให้ทุกอย่างมันได้รับความยุติธรรมไม่ใช่ไปเบ่งไปอวดไปหาข่าวอย่างที่คนพูด
ไม่ค่ะไม่ก้าวล่วง
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น
เพราะบางเคสที่เราไปเนี่ยมันมีผู้มีอิทธิพล นะมันมีผู้มีอิทธิพลพอมีผู้มีอิทธิพลปั๊บเนี่ย เราก็ ต้องไปยืนอย่างน้อยให้กำลังใจฝั่งที่ถูกกระทำนะพี่
ค่ะ
กำลังใจบางครั้งมันสำคัญมากนะ
ถ้าเราเป็นแสงแสงหนึ่งให้เขาได้เนี่ยแล้วเขาจะได้รับการเหลียวแลจากหน่วยงานของรัฐเนี่ย
เนี่ยพี่การขอน้ำอุ่นจะแก้อาบน้ำอุ่นน้ำอุ่น
เราก็จำเป็นที่ต้องทำฮะ
แล้วบางเคส พอบางครั้งเนี่ยพอเราช่วยเหลือแล้วนะคุณไม่ต้องกลัวนะว่า เราจะไปขอเงินคุณย้อนหลังไม่มีนะไม่มีสันดาน
จ่ายเองกันหมดค่ะจ่ายเองกันหมด
เหี้ยแบบนั้นนะ และอีกอย่างหนึ่งนะบางเคสเนี่ยส่งเรื่องราวมาปั๊บพอเราตอบปั๊บ เราก็จัดแจงให้แล้วเราก็ไลน์ถามความคืบหน้าไปถึงไหน คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าที่เราไลน์ถามเรา inbox ไปถามว่าเราจะต้องการเงินกับคุณ
ไม่
เราไม่ต้องการใดๆสิ้นแต่เราอยากรู้ว่าความคืบหน้ามันเป็นอย่างไร
ติดตามผลติดตามผลที่ทำงานไป
ใช่ เราจะไม่ทิ้งแค่ว่ามีเรื่องแค่อยากจะออกสื่อจบแล้วจบแค่นั้น
อย่างล่าสุดพี่
ไม่ใช่นะไม่ใช่
เพิ่งเป็นข่าวมีเคสหนึ่ง inbox มาหาผมนะ
อืม
นู่นนี่นั่นผมก็ ไม่ได้ผมบอกว่าพี่เดี๋ยวผมเอาเคสพี่เนี่ยลองให้กับ นักข่าว เพราะอย่างน้อยนักข่าวเนี่ยเขาเป็นกระบอกเสียง
กระบอกเสียงที่ดี
ที่ดีเลยเขาต้อง
ที่ช่วยเหลือประชาชน
ที่เป็นที่พึ่งของประชาชนเดือด
ประชาสัมพันธ์
ประชาชน
ร้อน
ใช่
พอเราให้ไปปั๊บ นักข่าวก็โทรติดต่อเลยนะ ผมก็ inbox กลับไปถามต่อว่าพี่
ไม่ยอมไม่บอกว่าจะมาให้
แปลน้ำร้อนนะ
แล้วเหตุการณ์เนี้ย พี่อยู่จังหวัดอะไร อ่านพี่ แต่ไม่ตอบผม ไม่ต้องกลัวผมตอบผมได้ผมไม่ไปเอาเงินคุณหรอกแค่ผมอยากรู้ว่าจังหวัดที่เขาลงพื้นที่เนี่ยมันเป็นจังหวัดเดียวกับที่ผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าหมอมันน่าจะเป็นเคสนี้หรือเปล่าแค่ผมอยากรู้แค่นั้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ต้องการเงินของคุณแม้สัก บาทเดียวหรือสลึงเดียวก็ไม่อยู่ในหัวผมนะ
ค่ะ
ผมกับทนายไพศาลและอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นพี่ทนายเกิดผลหรือโนบิเนี่ย เราลงพื้นที่ทุกเคสเนี่ยที่ช่วยคนเดือดร้อนเนี่ยเราไม่เคยรับใต้โต๊ะจากใครเลย
เดี๋ยวชี้แจงเรื่องนะ <coughs> มีคนถามผมมานะฮะบางคนทั้งรักและไม่รักนะครับว่า ทนายไพศาลเนี่ยไอทุกคลิปเลยผมไม่ได้เป็นโควิดนะผมแพ้ฝุ่นนะครับผมตรวจโควิดแล้วผมแพ้ฝุ่นนะครับ
ตรวจแล้วค่ะไปทุกที่ทุกรายการเขาจะจับตรวจเองโดยอัตโนมัติ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ คือที่คุณพูดว่าผมอยู่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้นะฮะไม่มีนะครับผมไม่มีฝ่ายใครชวนผมไปทำดีทำหมดนะฮะอันนี้ผมบอกคุณเลยแล้วผมเนี่ยพอจะมีกินอยู่แล้วนะครับ
ใช่ รวยแล้วค่ะ
ไม่ ก็มีที่จะสามารถช่วยคนอื่นได้นะครับอยากให้เข้าใจตรงนี้แล้วก็ ในส่วนของ เรื่องของการเป็นลูกน้องใครหรืออะไรนะฮะไม่มีนะครับทนายทุกคนนะผมฝาก
เป็นเอกเทศนะคะ
บอกถึงทนายทุกคนว่าทนายทุกคนเป็นผู้ที่มีจิตใจดีมีเหตุผลนะฮะไม่ต้องเอาผมไปลบลากับใครสร้างว่าผมอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่มีครับผมเคารพทุกคนที่ทำดีนะฮะ ฉะนั้นเสร็จเนี่ยแล้วใครก็ตามที่เกลียดหรือไม่ชอบผมจะด้วยเหตุผลที่ไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยสัมผัสเนี่ย ผมไม่ตอบโต้พวกคุณนะครับเพราะผมถือคำที่พระเจ้าพูดว่า ส่งให้ไม่รับนะครับเพราะว่าผมไม่ตอบโต้ผมขอทำในสิ่งที่ผมอยากทำกับทีมงานหมอปลาแล้วก็ไม่ใช่ทีมงานหมอปลาอย่างเดียวนะทุกท่านนะครับ
ที่เดือดร้อน
ที่เดือดร้อนผมไปได้ถ้าไปได้นะแต่อย่าใช้ผมเป็นเครื่องมือผมก็จะฝากทิ้งท้ายแค่นี้นะครับ
ไปได้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะติดตามในเพจทนายไพศาลช่วยด้วยมีอะไรอยากสอบถามนะคะไปที่ทนายไพศาลช่วยด้วยนะคะไปในเพจนั้นเพื่อนๆจะได้อะไรที่ไม่รู้ถามได้ค่ะไม่ได้เสียเงินการถามการพูดคุยปรึกษาเนี่ยได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆเพจทนายไพศาลช่วยด้วยเดี๋ยวหมอปลาลงไลฟ์แล้วอาจจะมีของทนายไพศาลช่วยด้วยอีกนิดนึงนะคะ
คืออย่างนี้ช่อง YouTube ทนายไพศาลช่วยด้วยแต่ถ้าเป็นเพจ
ช่องเพจทนายไพศาล
ชื่อทนายไพศาลเรืองฤทธิ์
เรืองฤทธิ์
เรืองฤทธิ์รอเรือนะฮะเรืองฤทธิ์
เรืองฤทธิ์นะคะเรืองสะกดเรืองฤทธิ์
เพจชื่อทนายไพศาลเรืองฤทธิ์
แต่ถ้าช่อง YouTube
ช่อง YouTube ชื่อทนายไพศาลช่วยด้วยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทนายไพศาลด้วยนะคะทนายไพศาลเรืองฤทธิ์นะคะใน
ขอบคุณนะครับ
Facebook แต่ถ้าใน YouTube ทนายไพศาลช่วยด้วยนะคะมีอะไรปรึกษาท่านได้ท่านมีเมตตาท่านใจดีแล้วก็รับฟังแต่อย่าใช้เป็นเครื่องมือนะคะเพื่อนๆหมอปลามีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆอีกไหมคะ
ไม่หรอก ก็ให้เข้าใจว่าผมกับทนายไพศาลไม่หิวแสงแต่เราหิวข้าวครับ
หิวข้าวครับ
แล้วเราหิวความดีถ้าใครเดือดร้อนมาเถอะค่ะมาให้เราช่วยได้
เราไม่ได้ไปหาเรื่องใครแต่เราปกป้อง
ไม่ใช่มาเฟียไม่มีอิทธิพลค่ะก็แค่คนธรรมดานะคะ
คนดีครับ เราไปปกป้องคนดีครับต่อให้คนนั้นจะเป็นคนจากอะไรถ้าเขาไม่ดีเนี่ย และยกย่องเป็นคนดีเนี่ยอย่าเลยนะอย่างหลายคนหลายเคส ที่เราเห็นอยู่พยายามให้สื่อเนี่ยนำเสนอด้านดีๆของเขา บางคนก็คือซื้อทั้งรายการเลย ให้โปรโมตตัวเองว่าพี่ว่าดีแต่ผมเชื่อว่า ช้างทายทั้งตัวเนี่ยเอาใบบัวมาปิด ไม่มิดหรอกมันจะเปิดตอนไหนแค่นั้นแหละครับเราก็เห็นมาหลายๆเคสแล้วสังคมเชิดชูว่าเขาเป็นคนดี ช่วยเหลือสังคมแต่สุดท้าย ก็คือคนอัปรีนี่แหละฮะ ที่อ้างตนว่าเป็นคนดีเพราะมีรากฐานของคำว่าเงิน แล้วก็ไปจ้างสื่อ บางสื่อ อัปเดตตัวเองว่าเป็นคนดี ผมกับทนายไพศาลบอกก่อนนะว่าเราสองคนไม่ใช่คนดีนะ
อืมใช่
แต่เราเห็นคนที่ถูกรังแกโดยไม่รับความยุติธรรมเนี่ย เรารับไม่ได้ผมไม่ใช่ทนาย ผมเป็นคนที่ช่วยเหลือคนที่เหนือธรรมชาติ แต่บางครั้งบางเคสมันต้องมีผู้รู้กฎหมายและผู้รู้กฎหมายคนนั้นน่ะ เจตนาของเขาเนี่ยเป็นบวก ไม่ได้มาเกาะเหมือนว่า พอมีชื่อเสียงปั๊บแล้วจะมีคดีฟาร์มไปหาลูกฟาร์มไปหาเยอะๆเราไม่ได้ต้องการตรงนั้นเลยนะฮะ บอกก่อนเราไม่ได้ต้องการ ตรงนั้นเลย
ใครมาขอให้ผมช่วยถ้าข้อเท็จจริงไม่ได้เกี่ยวกับความเดือดร้อนลำบากนะผมคิดเงินนะครับคิดตามค่าวิชาชีพจริงๆนะฮะตามความยากง่ายของคดีนะครับส่วนใครที่เดือดร้อนจริงๆไม่มีทางไปพึ่งใครไม่ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือส่วนงานไหนเราเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเป็นอย่างที่คุณมาร้องทุกข์เรายินดีช่วยนะครับแล้วไม่ต้องมาถามผมว่าสร้างภาพอะไรไหมมันไม่จำเป็นหรอกครับถ้าดังแล้วผมจะไม่มีความสุขจะไม่ได้อยู่กับลูกกับเมียแต่ถ้ามันต้องไปช่วยคนไปช่วยฮะเลิกสร้างภาพนะทนายไพศาลแต่ด้วยมารยาททนายผมจะต้องทำภาพแล้วออกไปให้มันดูสุภาพตามเกียรติของวิชาชีพแล้วผมยืนยันนะไม่ต้องจับผมไปอยู่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ผมช่วยทุกคนไม่ต้องมาบอกว่าเอ้ยมึงบอกหมอปลาหน่อยให้มันพูดว่าเพราะนั่นเรื่องของเขาผมไม่สั่งเขาไม่ได้แต่เราจะไปช่วยคนทั้งหมดแค่นั้นจบไม่ต้องถามเยอะนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งนะหลายเคสที่เราไปช่วยเหลือเนี่ยไม่ได้ออกสื่อก็มีนะ
อืม
อย่างตอนนี้ก็คือช่วยน้องหนิงใช่ไหม
อืม
ที่ประจวบ
ครับเงียบ
นี่คือชื่อเล่นๆนะ
อืม
แล้วก็อีกหลายเคสที่ไม่ได้ออกทีวีนะ
อืม
เคสนั้นก็เดือดร้อนและก็ไม่ได้เสียเงินนะครับ
อืม
หลายเคสที่มาปรึกษาเราเราให้คำแนะนำเราช่วยเหลือ หลายเคส
ไปกันเองต้องจ่ายที่พักเองน้ำมันเองอะไรอย่างเงี้ยพี่ทนายก็เอารถมาเองแถมได้ภรรยาที่น่ารักมาเป็นเพื่อนคู่คิดได้ตลอดเป็นเพื่อนเดินทางให้กับพวกเราด้วย
ทนายมีแฟนคลับมะ แฟนคลับแฟนผมไม่ต้องไปหานะแฟนผมชื่อคุณจิ๊บนะครับแฟนผมชื่อคุณจิ๊บ
แฟนเขาขับให้นะคะ พี่จิ๊บโคตรนักเลงและน่ารักเลยค่ะ
ไม่ต้องใครอย่ามาแต่งอะไรให้ผมว่ามีเมียน้อยนั่นนี่เมื่อก่อนมีเยอะนะแต่ตอนนี้
ไม่คนเดียวค่ะเอามีเอาแต่ก่อนเยอะแล้วใช่ไหม
แต่ก่อนเยอะแต่ตอนนี้มีเมียเดียวนะครับอยู่กันมา
รักและเทิดทูนภรรยามาก
20กว่าปีมีลูกฝาแฝดนะครับ
แฟนคลับตัวจริง
ไม่ต้องไปลื้อฮะเดี๋ยวบอกให้นะครับแค่นั้นเอง
มีทุกอย่างนะบอกหมดเลยใช่ไหม
เมียผมชื่อจิ๊บครับ
เชื่อจิ๊บสวยด้วยนักเลง
โอเคนะเออ
ส่วนไอ้นี่
ด้วย
แค่นั้นเอง
คือชื่อเกตนะนี่คือ
พี่เกดค่ะพี่เกดพี่สาวที่น่ารักของดิฉัน
ไม่ใช่พี่สาวหรอก
เพจน้ำฟ้าการะเกดนะคะ
ไม่ใช่พี่สาวหรอกก็คือ
แล้วเป็น
ใคร
นางโง่ๆคนหนึ่งนะ
ที่จริงใจแล้วก็น่ารัก
ที่ค่อนข้างเหมือนจะคนฉลาดแต่ยังติดโง่ ถ้านางไม่ติดโง่นางคงจะฉลาดกว่านี้นี่ไม่ได้บูลลี่นะ
ไม่ได้บูลลี่พี่เกดน้ำฟ้าการะเกดค่ะ
แค่พูดกันเล่นนะจ๊ะนี่เราแค่ พวกนี้เขาแซวกันเล่นนะจ๊ะแค่นี้แหละจ้ะ
เขารักกันค่ะ
อืม
โยพอ
ค่ะ
อ๋อ
โอเคอย่าลืมนะคะในเพจ
พอแล้วหนูพอแล้วพอแล้ว
ทนาย ไพศาลเรืองฤทธิ์นะคะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวมาต่อที่พี่เกดกันต่อเลยแล้วกันอันนี้ลงแล้วเนาะ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะใครจะต่อ
เมื่อกี้กำลังจะไลฟ์อยู่มึงเข้มเดินได้
พี่เกดไงทนายก็ไปกันได้แล้ว
เจ๊เอา
ไล่เลยไล่เลยไล่ไปเลยไล่ไปเลยโอ้
ไปไหนอะ ไปไหนนั่ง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 
กูจะอยู่ทำเหี้ย
คุณก็บ้ายอไล่อยู่นะคุณพูดจาเมื่อกี้น่ะ
เอาอยากแล้วเป็นไงก็มาเลิกไลฟ์แล้วก็กูเป็นคนนี่แหละให้กูพูดเพราะทุกเวลาไม่ได้
ผมยังไล่อยู่
ไล่อยู่
ขอโทษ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 
พี่เกดก็อยากจะบอ
เป็นคน
เรียบร้อยแล้ว
กว่านะคะ
ไม่เป็นไรไม่สร้างภาพอยู่แล้วตัวจริงไง
อ่ะพี่เกดมั่งหันไปทางพี่เกดเลยค่ะ
เกลียดว่าไง
ค่ะพี่เกดก็อยากจะบอกว่านะคะที่พี่เกดมาทำเพจนางฟ้าการะเกดเนี่ยคือพี่เกดเนี่ยเป็นนักธุรกิจพี่เกดไม่ได้เป็นแม่ค้าที่ขายของเก่งหรือขายของออนไลน์ในเมื่อภาวะเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้นะคะพี่เกดก็มาขอคำปรึกษา
เอาแป๊บแป๊บข่าวด่วน คือไม่อ่านนะนายแพทย์คนหนึ่งส่งข้อความมาหาผมฟัง นี่นายแพทย์นะไม่เอ่ยชื่อท่านแกเพิ่งเอ่ยมาแกเพิ่งส่งมา
อย่าไปเอ่ยชื่อ
วัยรุ่นมากคนเนี้ยคนนี้วัยรุ่นมาก
โอ้น่ารักคนนี้คนน่ารักเลยอ่ะ
มา ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ไม่เป็นโควิด
อันนี้อะไรช่อง YouTube อ่ะ
ทุกสายพันธุ์ทั้งอินเดียอังกฤษ
เอาทำไมเฟซน้องไม่ตั้งอ่ะ
ง่ายนิดเดียวครับ
ค่ะ
เฟซที่หลังตั้งดิ
คือให้ท่านหายใจออกอย่างเดียว
เพราะเฟ
อย่า
ห้าม
ซมันห้าม
หายใจ
หายใจ
เรา
เข้า
เข้าไม่เป็นโควิดครับ
แบบนี้
ค่ะ
เออ
นี่คือหมอนะครับ
เวลาไม่ต้องมันจะเป็นช่องเล็กพี่ก็นึกว่าเป็น YouTube
น่ารักมาก
Stream ข่าวด่วนข่าวด่วนค่ะข่าวด่วน
เอออ่ะ
ให้
เอาต่อเลย
ท่านไลน์
หายใจออก
ครับพี่เกดต่อเลย
มาอะไรอย่างเงี้ย
เดียวอ่ะพี่เกดเชิญค่ะ
คราวนี้พี่เกดก็คือมา
โทษนะพี่
เหมือนมาปรึกษานะคะแล้วก็มันก็เกิด
เดี๋ยวหนูเอาการนอนไปให้ที่ห้อง
ข้อ คุณน้ำฟ้าเขาก็เลย
ไป
ผมก็ดูนี้
ให้เป็นเพจ
เฮ้ยหนู
ชาชักนี่น้ำชา
ของ
ต้องเปิดห้องให้น้องสองคนนะ
พี่มะยมพี่มะยมแอร์ไม่เย็น
เฮ้ยไอห้องนี้น้องเออมันไม่เย็น
แอร์ไม่เย็นโยมขอพี่มะยมเปลี่ยนห้องให้ทีแอร์ไม่เย็น
ไปบอกอายุเดี๋ยวอายุเติมน้ำแอร์ยาแอร์น่ะ
พี่เกดต่อเลยพี่
อ๋อเหรอคะ
ต่อเลยพี่
แล้วก็พี่เกดก็ได้มาร่วมงานนะคะแต่ตรงนี้ไม่ใช่ริ้วล้อหรือไม่ใช่ข้างไข่
โอเค
โอ้ยรวยระดับนี้
ไม่ใช่ข้างไข่หรืออะไรนะคะ
สมุนเป็นสมุน
ถ้าคุณมา stream ลบ stream ในไลฟ์สดของเรานะคะของน้ำฟ้ากระเกตกรุณาช่วย stream ให้หมดด้วยไม่ใช่ stream แค่เจียวหรือคำว่าเอาคำว่าผู้หญิงไทยไปเพื่อที่จะโปรโมทว่าผู้หญิงไทยสอนฝรั่งเราไม่ได้สอนฝรั่งนะคะ คุณน้ำฟ้าเป็นแขกของพี่เกด เป็นแขกของเพื่อนฝรั่งของพี่เกดนะคะเราไม่ได้มีการไปสอนฝรั่งเลยฝรั่งเขาพูดไทยได้ชัดเจนมากกว่า
อักขระดีด้วย
ใช่อักขระดีด้วยฉะนั้น พี่เกดขอใช้คำว่า
อันนี้ไม่ต้องไปบอกมันนี่ไม่ต้องไปพูดหรอก เพราะว่าประเด็นมันไร้สาระพวกนี้มันมีแค่อีบูตัวเดียวส่วนคนอื่นเขาไม่มีใครมาบูลลี่นู่นนี่หรอก เราไม่ต้องไปใส่
แต่
แต่พี่เกดอยากอธิบายอะ
ถ้า อ๋ออะไรนะ
พี่เกดแค่อยากอธิบายว่าถ้าคุณจะ stream พี่เกดกับในเพจของน้ำฟ้ากระเกดหรือช่อง YouTube ก็ช่างพี่เกดยินดีนะคะ stream ไปให้หมดไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะถ้าตรงนั้นเป็น
ถ้าเราไปคุยสนใจ
ทางที่ทำมาหากินของคุณได้
มันก็จะไปทางนู้น
แต่ถ้าครึ่งกลาง
แต่ถ้าคุณครึ่งกลางๆ
แต่ถ้าเราไม่สนใจ
เอาเฉพาะคำพูดหรือคำบางคำที่ทำให้เพื่อคุณจะเหยียบคนอีกคนนึงซึ่งคุณบอกว่าไม่ต้องการจะเหยียบคนหรืออะไร
มันจะไม่ยุ่งกับเรามันก็เงียบ เข้าใจไหม เหมือน เราไปคุย เราไปคุยปุ๊บ มันเอาไปได้
ก็สุดแล้วแต่ของคุณนะคะแต่ว่า
เหมือนก็ให้ค่ามัน
มัน ไม่ใช่ช่องทางการทำมาหากิน
เอาลงเอาหมอปลาแฟมิลี่มาไลฟ์ด้วยเลย
ของ
ให้หนูพอแล้วหนู พอแล้วหนู
ทางเพจพี่เกดเองนะคะ
เมื่อกี้มันเป็นเพจนี่
พอแล้ว
แต่ไม่ได้คิดว่าจะ ไม่ได้คิดว่าคุณจะทำให้คุณน้ำฟ้าหรือคุณหมอปลานะคะหรือพี่หมอ
อันนี้ไม่ใช่เฟซนี่ ไม่ใช่เฟซ
เฟซเหรอ
ปลาของเราเนี่ย
อ๋อ
เขาไม่ได้เห็นค่าหรือราคาอะไรตรงนี้เลย
อ๋อ
เพียงแต่พี่คิดว่าการที่จะ stream ไลฟ์สด คุณบอกว่าทำข้อเท็จจริงคุณบอกว่าโอ๊ย FC ของเขามีร้านเพชรคุณมีใบพี่มีใบมีเอกสารเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูได้ค่ะไม่มีปัญหา แล้วสิ่งที่พวกเราทำกันพวกเราทำกันด้วยใจบริสุทธิ์สำหรับเพจของพี่น้ำฟ้ากระเกตขายของค่ะ ขายของขายจริงๆค่ะ แต่ในระยะนี้เรายังไม่ได้ขาย เรายังไม่ได้ทำอะไร น้ำฟ้าบอกว่าพี่เกดคะถ้าขายของ น้องขอไม่รับอะไรเลยซึ่งพี่เกดเป็นนักธุรกิจคือไม่ได้ค่ะ งั้นพี่เกดก็ขอเป็นว่าส่วนแบ่งรายได้ทั้งหมด ในส่วนของน้องฟ้านะคะของพี่เกดเอาค่ะแต่ในส่วนของน้องฟ้า น้องฟ้าบอกว่าเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการ ให้คนที่เราออกไปช่วยเหลือไหมพี่เกดลองออกเดินทางกับพวกเราไหมลองดูว่าพี่เกดช่วยเหลืออะไรได้บ้าง อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าคุณ stream ได้แต่คุณไป stream คำบางคำแล้วใช้คำว่าผู้หญิงไทยสอนฝรั่งเราไม่ได้มีเจตนาสอนฝรั่งน้ำฟ้าเพิ่งจะไปหาเพื่อนฝรั่ง ของพี่เกดครั้งแรกเราแค่พูดจาในการละลายพฤติกรรมถ้าคุณกลับเข้าไปดูไลฟ์ในร้านในน้ำฟ้ากาลเกตคุณจะรู้ว่า เราอยู่กันแบบเหมือนปาร์ตี้อะค่ะเหมือนคุณน้ำฟ้าเขาก็เพิ่งไปน้องน้ำฟ้าก็เพิ่งไปเจอเพื่อนของพี่เกด ฉะนั้นขอนะคะการที่คุณจะเอาไปเป็นประเด็นเพื่อสร้างช่องทางทำมาหากินหมอปลากับน้องฟ้าเขายินดีค่ะถ้าคุณมีข้าวกินเพราะเขาบอกแล้วว่า เขาช่วยเหลือทุกๆคนทุกๆคนย้ำนะคะไม่เว้นว่าคุณจะเหยียบย่ำพวกเขาหรือไม่เหยียบย่ำเขาไม่ได้สนใจนะคะ ไม่ได้ให้ค่าหรือไม่ได้ให้ราคาใดๆทั้งสิ้น พี่เกดก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ
แล้วคุณจะร้องไห้ทำไมคุณไลฟ์คุณร้องไห้ไป
คือรู้สึกตื่นเต้นมากเลยอะกับสิ่งที่แบบว่า
เสียงคุณเสียงคุณร้องไห้
คืออยากจริงๆอะอยากจะพูดมากกว่านี้แต่บอกว่าคือ
โอ้
ไม่
ใครทำคุณใครทำคุณ
เดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะผมลงไลฟ์ก่อน
เดี๋ยวทนายจัดการให้
จริงเปล่า
จริงใครทำคุณ
สามารถบอกชื่อได้ไหม